เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยค่ะ ที่จะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็จะลงแนวทางให้กันเป็นประจำในช่องนี้ค่ะ ก่อนอื่น ก็มาดูผลของงวดที่แล้วอ้อสำหรับหวยไทยนะคะ ลงให้ที่ช่องนี้นะคะ ช่องเลขเด็ดคนวางเลข ส่วนหวยฮานอยและหวยลาวจะลงให้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งเป็นช่องหลักค่ะ ช่องนี้จะเป็นช่องสำรองนะคะ ที่เอาไว้ลงแต่หวยไทยเท่านั้น ดิฉันต้องมีช่องสำรองไว้นะคะ เผื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้ตามหากันเจอค่ะ แต่ถ้าไม่ลงคลิปเลยเดี๋ยวช่องมันจะโดนปิดนะคะ ก็เลยต้องเอาหวยไทยมาลงไว้บ้าง อาจจะลำบากคุณผู้ชมหน่อยที่จะต้องย้ายมาดูช่องนั้นช่องนี้ไปมานะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผล ของงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นสามและรองห้าค่ะ หวยออกนะคะ สี่แปดหนึ่งล่างเก้าศูนย์ค่ะ เข้า เอ่อ ไม่เข้าเด่นรองค่ะ เด่นรองหลุดนะคะ ต้องขออภัยค่ะ ไปเข้าที่ชุดกันนะคะ แปดหนึ่งค่ะ ข้างบนนะคะ ในตารางสถิติมาแค่เลขแปดและเลขหนึ่งแค่สองตัวนะคะ ถึงจะเป็นชุดวัดใจ เอ่อ ถึงจะเป็นชุดกันนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ในชุดวัดใจนะคะ ไม่เข้าชุดเด่นสามชุดนะคะ ไปเข้าแค่ชุดวัดใจที่ดิฉันตัดให้นะคะ ก็ยังดีกว่าที่ไม่เข้าเลยนะคะ แต่ยังคงเข้าชุดวัดใจอยู่ค่ะ แต่ไม่เข้าชุดเด่นสามชุดนะคะ ก็กลับมาเดินต่อค่ะ สำหรับหวยไทยค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ ท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านค่ะ เพื่อไปทำบุญบ้านนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ ทำตามที่ท่านสะดวกนะคะ ดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงดิฉันก็มีหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นบริการจากรัฐบาลน้ำพุโดยตรงค่ะ เป็นการโทรเข้าไปนะคะ ครั้งละ เก้า บาทและ สิบห้า บาทค่ะ เขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นบริการโดยตรงของวัดค่ะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยในวันนี้กันค่ะ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมีเลข สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ค่ะ สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของหวยไทยในวันนี้ค่ะ เด่นในวันนี้ก็จะเป็นเลข เด่นเจ็ดค่ะ และรองห้านะคะ เด่นเจ็ดและรองห้านะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ และเดี๋ยวก็ตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ แต่ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้แล้วก็จะตัดให้เหลือน้อยชุดลงไปอีกนะคะ หลังจากที่ตัดชุดวัดใจให้แล้วก็จะตัดให้เหลือน้อยชุดลงไปอีกให้เหลือแค่สามชุดนะคะ เป็นชุดที่เด่นที่สุดนะคะ แล้วก็ขอเตือนในทุกๆคลิปค่ะว่าทางช่องนะคะไม่เคยมีการไปเปิดกลุ่มที่ไหนนะคะ ให้กันฟรีๆทาง YouTube เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่รับงานโฆษณางานโปรโมทเว็บบ้านหวยต่างๆดิฉันไม่รับนะคะ ถ้าไปเจอคลิปนี้ที่อื่นหรือตัวเลขที่อื่นคุณผู้ชมก็ขอให้กลับมาดูใน YouTube กันบ้างค่ะ ดิฉันจะได้ยอดวิวบ้างนะคะ ถ้าคนอื่นเอาไปลงดิฉันไม่ได้อะไรเลยนะคะ ชุดเด่นของหวยไทยค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะจะอยู่ในชุดเด่นห้าชุดค่ะ และอยู่ในชุดกันหนึ่งชุดนะคะ ห้าชุดก็จะมีชุด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าสาม และห้าสี่นะคะ ห้าชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นค่ะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดนะคะ และเดี๋ยวก็จะกลับไปวนกลับไปตัดให้เหลือน้อยชุดที่สุดอีกสามชุดนะคะ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าตารางนี้ในช่วงนี้เขาค่อนข้างเด่นบนนะคะ ตามที่งวดที่แล้วก็เข้าที่บนค่ะ งวดนี้ก็ยังคงเน้นที่บนอยู่นะคะ แต่บางครั้งเขาก็เข้าล่างนะคะ ต้องเผื่อเอาไว้บ้างและต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ ชุดกันของหวยไทยค่ะ ชุดวัดใจอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดสามสี่ค่ะ ชุดสามสี่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะวนกลับไปตัดให้เหลือน้อยชุดอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องกลับตัวเลขด้วยเพราะว่าแบบเก็บสถิตินั้นจะไม่สามารถปักหลักให้ได้ไม่เหมือนกับแบบสูตรคำนวณนะคะ ซึ่งสูตรคำนวณนั้นดิฉันไม่มีเวลาทำจริงๆค่ะ มีเวลาทำแต่แบบเก็บสถิตินะคะ เพราะยังไงมันต้องเก็บทุกงวดอยู่แล้วนะคะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ก็จะเป็นชุด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าสาม ค่ะ ไม่ใช่ เจ็ดห้า นะคะ ขออภัยนะคะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้คือ ห้าสาม นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าสาม นะคะ สามชุดนี้นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าสาม นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ สามชุดนี้นะคะ ดิฉันวงให้ไม่ได้นะคะ ดิฉันพยายามจะเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเคยทำมาหลายรูปแบบแล้ว แล้วก็จะมีการถูกการแจ้งเตือนจาก YouTube เข้ามาในหลายๆรูปแบบที่การทำช่วงนี้อยู่ตัวแล้วที่ไม่โดนแจ้งเตือนนะคะ ก็คือทำมาถูกทางแล้วยังไม่โดนการแจ้งเตือนในช่วงนี้นะคะ ดิฉันพยายามเซฟไว้ไม่ไม่กล้าวงให้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ท่านที่อยากจะดูแบบวงให้นะคะ และใจจริงก็อยากจะให้คุณผู้ชมฟังด้วยค่ะ จะได้รู้ว่ามันนำไปใช้ยังไงนะคะ อย่าลืมค่ะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นในวันนี้คือ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ ห้าสาม นะคะ ซึ่งขอเน้นที่ข้างบนและอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะคะ แต่งวดที่แล้วเข้าตรงนะคะ ก็ต้องขอแจ้งเอาไว้ตามนี้นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ชุดเด่นนะคะ และชุดกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ